สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ กับคุณสมบัติรายการซ้ำที่ตอนนี้ Apple เพิ่มตัวเลือกในการลบรายการซ้ำมาให้เลือกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ชวนให้ใช้ยิ่งกว่าเดิมครับ iOS 16 มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ที่ทำให้เราสามารถคืนพื้นที่ว่างในหน่วยความจำ แก้ปัญหาเมมเต็มได้ง่ายๆ ด้วยการค้นหารูปหรือวิดีโอที่ซ้ำกันในเครื่องของเราโดยอัตโนมัติ จากรูปที่ซ้ำกันหลายๆ รูป ให้เก็บไว้แค่รูปเดียวไม่ซ้ำซ้อนอีกต่อไปทำให้เราได้พื้นที่เมมโมรีกลับคืนมา เช่น จากเดิมที่เรามีรูปเดียวกันซ้ำกัน 3 รูป แต่ละรูปใช้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล 1.1 เมกะไบต์ทำให้เราต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บไป 3.3 เมกะไบต์เปลืองพื้นที่ไปฟรีๆ 2.2 เมกะไบต์จากอีก 2 รูปที่ซ้ำกัน ซึ่งคุณสมบัติรายการซ้ำนี้จะช่วยค้นหารายการที่ซ้ำ รูปที่ซ้ำ วิดีโอที่ซ้ำ แล้วรวมรูปที่ซ้ำเข้าด้วยกันเพื่อให้ได้พื้นที่ว่างกลับคืนมา ป้องกันปัญหาเมมเต็มได้ง่ายๆเลยครับ ซึ่งคุณสมบัติรายการซ้ำนี้ถูกออกแบบมาให้วิเคราะห์ ค้นหารูปที่เหมือนกันทุกอย่าง แต่อาจมีข้อมูล Metadata ที่ต่างกัน รูปภาพที่ดูเหมือนกัน แต่อาจมีความละเอียดต่างกัน รูปแบบไฟล์ต่างกัน หรืออื่นๆที่ต่างกันเล็กน้อย ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจกังวลใจว่า เราอาจจะเผลอลบรูปที่ดูเหมือนกันก็จริง แต่อาจมีรายละเอียดต่างกันโดยไม่ตั้งใจ ตรงนี้หายห่วงได้ครับ เพราะในการอัปเดต iOS ใหม่ล่าสุด เมื่อเราเลือกรูปเป็นจำนวนมาก เช่น การเลือกรูปทั้งหมด แล้วแต่คำสั่งรวมเพื่อจะรวมรูปที่ซ้ำเข้าด้วยกัน ตอนนี้ Apple ได้เพิ่มตัวเลือกในการรวมรูปที่เหมือนกันทุกอย่างเท่านั้นมาให้เลือกด้วยครับ หมดห่วงเรื่องการรวมรูปที่ต่างกันเล็กน้อย เพราะตอนนี้เลือกรูปที่เหมือนกันทุกอย่างเท่านั้นได้แล้วครับ ภายหลังการรวมเพื่อนๆจะเห็นว่ารูปที่เหมือนกัน แต่มีขนาดไฟล์ต่างกัน จะไม่ถูกรวมเพราะไม่ใช่ไฟล์ที่เหมือนกันทุกอย่าง มีความต่างของขนาดไฟล์นั่นเองครับ เพื่อนๆที่เคยกังวลในเรื่องนี้หมดห่วงกันได้ ไปคืนพื้นที่ว่างให้กับ iPhone แก้ปัญหาเมมเต็มได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ